พอแล้วครับป่านนี้พอแล้ว
โอ้ย
โอ้
แต่กำลังจุ่มๆงามเลย
เอามือก่อนมือก่อนมือก่อน
โอ้ยงามแฮงงามแฮง
งามคักงามคักคือ มันจิ้ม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  ลงเอา คุณนะ โอ้ยขาขาขาท่านน้องขาขาเฮ้ยจังสั้น
ได้ซ้ำนี่ละบ่าวเอ้ย
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเสียดายขา
ได้ซ้ำนี้เพิ่นอันน่ะทางมาเพิ่นหลายนำนั่นเห็นบ่
ขาเพิ่นยาวเนาะ
แม่น
เฮ้ย
อ้าวมันคือหมู่บ้านบ่น้อนะบ้าน
โอ้ย
นี่แต่ผู้
โอ้ย น้ำแห้งครับ
อุ้ย
ทอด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 โอ้ยขาดังโปะ
นี่ ของสิหน้าบ้าน
โอ้ยเฮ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 ้ยขอพันหนึ่งขึ้นมา
มาพี่พี่
โอ้ดินไปแต่ขาเหงาเนาะ ถอดเสียมมาเลยได้แทงลงไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
นี่พ้อกันเช้าวันที่ 1เนาะแม่นบ่
แม่น
1 สิงหาคม 2517เด้อจ้ะ
ครับ เริ่มเดือนใหม่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้วันจะน้องกับพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
มาสามไม้เก่าหมู่บ้านนี่เด้อจ้ะ เฮาก็ได้เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆไปเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็มาที่บ้านหนองไหลคือเก่าเนาะจ้ะ แม่นครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะ
ครับ
ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือหมู่บ้านนี่บ่เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาก็มาหลายแน่เนาะจ้ะ
ครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่าเฮาสองคนสิหมานบ่เนาะ
ครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
ดอกแรกของบ้านเฮาเห็ดปวกรังดำเนาะ
แม่นครับ โอ้ยเห็ดเผิ้งแต่ดองครับ
โอ้ยงามๆอยู่เด้อจ้ะพุ่น
ยังอ่อนๆอยู่ครับ เห็ดเผิ้งแต่ครับ
ตัดออกในเด้อจ้าขาเพิ่นอันนั้นเนาะ
แม่นครับ
ขาวจะขึ้นละอันนี้จักหน่อยจ้ะปืดดอก
แต่ว่ายังงามเนาะ
แม่นจ้ะหลายเด้อบ่าวแต่ว่าเพิ่นบานเดี๋ยวไปค้ำเบิ่งสิได้บ่
พอแล้วครับ
จุ่มแรกแหกมัน
จุ่มแรกของเราครับ
โอ้ย
ออกไปหลายเด้อต่อไปหลายเด้อ
เป็นจังได๋เนาะเฮามื้อนี้มันคือหมู่บ้านบ่เนาะนะบ้าน
โอ้ย อุ้ย
นี่แต่ผู้
โอ้ย น้ำแห้งครับ
อุ้ย
ทอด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 โอ้ยขาดังโปะ
นี่ <laughs> เว้ยหยาดแฮง ขายังอยู่ดังปุปะนะ
ขาใหญ่เนาะ
<laughs> บ่ล่ะเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ดี
นี่ก็บอกไปเรื่อย
ๆ เมื่อวานก็พอรุ่นจังซี่เนาะ
แม่น
งามว่าซั่นจ้ะ โอ้ย
อันนี้ที่ได้
เอาอยู่ มันมาเด้อเต็มตาลุ่นตาเด้อ
คือเก่าเพิ่นครับ พี่น้องเขาเก็บเมื่อวานมั้ง เมื่อวานกับเมื่อคืนนี่ล่ะ นี่คือยังไม่ได้ครับมันหมด
แล้วจะลองพิสูจน์มาก่อนย่านพ่อดอกหน่อยเพิ่น
ขาเหงาเลยดินทราย ขาลึก
เลิกอีดอกเบา
เลิกแน่พุ่น มาพอหมู่ใหม่นี่บ่เนาะ
พ่อ
ยังบ่ทันเบิดยังบ่ทันเบิด
จะมีแต่ยังจอเนาะ
ยังบ่เจาะ โอ้โหจุ่มนึงครับ จุ่มงามเลย โอ้ย
ของสิงามบาง
โอ้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอพันหนึ่งสักบาทนึง
พร้อมยัง
เอาเลย ถ้าสิป้อนเสียมไก่ปานก็สิเอาซะ
ก็สิพร้อมแล้วติโอ้ยขาหักซ้ำซ้ำจ้ะเนาะ
โอ้ยขาแห้งขาแห้ง
หามาหน่อยอยู่ละลาดหน่อย
เอามาบ้าง หากใหม่เพิ่นฝันไว้
แม่น
ขึ้นบ่ได้
พุ่นน่ะ
เพราะว่าขาเพิ่นก็บ่ตรงเนาะ งอไปหลีกไปน้ำหากใหม่
นี่
นะงามเลยครับ
งามเลยจ้ะ มันโอ้พี่
เนี่ยกินเพิ่นเนาะ เครื่องแต่ครับ
ให้ปลูกไฟบานเนาะ
ปลูกไฟบานครับ
บานนะจ๊ะแต่ว่าก็ยังงามอยู่เด้อบ่าว
แกงได้อยู่
แม่นจ้ะ พี่น้องเฮาก็โอ้สั่งหลายแห่งซะน้องหาบ่ทันได้ได้เด้อจ้ะบ่ทันได้รับปากเนาะ
แม่นครับ
คันได้บ่ว่าน่าก็ส่งพี่น้องผู้เพิ่นโอ้ยจองโดนแห้งแล้วจ้ะ ตัวนี้ได้บ่
ได้บ่ได้อยู่ แกง
ปวกตาบ
ตาบครับ ปวกตาบขาว
ปวกตาบขาวถืกฝน ถืกฝนได้ขาว ตัดออกซะ เผิ้งเหลืองเนาะ เผิ้งขมิ้นเนาะ
แม่นครับ เผิ้งเหลืองขาสั้นครับ
พี่น้องเก็บเห็ดอัน เห็ดขาวดินมาหันดอกใหญ่แฮงว่ามันเห็ดไข่ เห็ดเผิ้งขน้อย งามเลยจ้ะ พุ่นน่ะ
นี่หัวกระสุน
หัวกระสุนเลยจ้า มานี่
ตั้งโผล่
นี่ พี่น้องเขาก็เอาไปหลายอยู่เนาะ
แม่น
ขาบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ
มื้อนี้พี่น้องเฮาได้นี่เนาะ
แม่น มันมือโขบบ่ โอ้ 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 คือบ่ขึ้น
ขาบ่ยาวปานใดเนาะ ยังขาบ่
ขาใส่หน่อยแล้วเห็น
อ๋อ ขาใส่หน่อย
พี่
มันขาเห็ดปวกบ่
หาเห็ดปวกกันละ น้องเห็ด
หัก ยังว่าขาใส่หน่อยเนี่ย
พอได้หลายเด้อ
น่าขึ้นนี่แก
สิได้มายามเรื่อยๆอยู่เนาะบ่าวเนาะ โอ้ย ขี้เก่าเพิ่นเด้อจ้ะนี่
ปวกดอกเดียว
วาสนาบ่าวนี่ โอ้ย
ทุกพอหมู่ใหญ่นำเพิ่นนี่บ่
โอ้ย ขาขาด
ขี้เก่าเพิ่นบ่
ขี้เก่า
เอา เห็นดอกนึง
อุ้ย ขาเด้ ตัด
ขาเลิกเด้
บ่ได้
นี่ขาหนึ่งอยู่
นี่ละ
พอแล้วครับ ป่านนี้พอแล้ว โอ้
ย แต่กำลังจุ่มๆ งามเลย
เอามือออกก่อน มือออกก่อน มือออกก่อน
โอ้ย งามแฮง งามแฮง
งามคัก งามคัก เฮ้ย มัน จิ้ม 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 สนุกเอา เฮ้ย คุณน่ะ โอ้ย ขา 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 สนุก ขา ขา เฮ้ย จังสั้น
ได้ซ้ำนี่ละบ่าวเอ้ย
ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย เสียดายขา
ได้ซ้ำนี้ เพิ่นอันนั้น หางมันเพิ่นหลายนำ นั่นเห็นบ่
ขาเพิ่นยาวเนาะ
แม่น ขนาดนี้ เฮ้ย
เสียดายเนาะ ย่านเพิ่นเลิก
เสื้ออาจารย์
หายากแฮงเด้อ เด้อสิพอ ย่างจน
ย่างจนว่าบ่ นี่
ย่างจนท้อเลย อุ้ย พอแล้วในที่สุดเราก็ตามหาเจอ
แต่บ่ได้ไวปานใดเด้อจ้ะเนาะ
นี่ครับ
คอยเฮ็ดเอาจะเสียดายขาเสียดายอันนี้เพิ่นก็มันหักเนาะ มันเนี่ยหาง่ายเด้อจ้ะเห็ดปวก
ขาเพิ่นกรอบแฮงเนาะ
นี่จ้ะ
ขาเห็ดปวกครับ เพิ่นสิบ่เหนียวเหนียวคือเห็ดปวกดอกเดียวเนาะ เห็ดปวกดอกเดียวนี่ขาเหนียวกว่า
เราต้องได้ลองหาหมู่กันเลยนี่บ่
นี่แต่เพิ่นออกหมู่ใหญ่แห้งเนาะ
จำไว้นี่มันห้ามื้ออื่นเพิ่นโผล่อีก
โอ้ยสาวน้องเอ้ย
บุ้ย
นี่สิว่าซั่นเถอะ
<laughs> จำบ่
ดงบักใหญ่หนึ่ง จักสิจำจังได แต่ว่าก็เขามานี่ก็สิพอจำได้อยู่
โอ้ยเป็นไงจ้ะ
งามเลยครับ
งามแฮงมาแล้ว
ไปหาเบิ่งอีกครับ
บ่ได้เนาะ
ยังบ่เบิดครับ อยู่ข้างๆกันยังบ่เห็น
อยู่ทางหลังบ่าวก็มีเด้อ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ตายแล้วบัดห่างไป
กินมั้งไหม
ทำไม
ถอดไม้แท้ถอดไม้ทำไม มาล้านส่วนเพิ่นหักนี่
บ่ได้ดอก ห่างไม้หลายแฮง
ขาเลิกที่เนาะ คุณน่ะ ยังบ่เบิดครับ ยังบ่เบิด หัวกระสุน
หัวกระสุนหน่อย อุ้ย แน่ๆ บ่าว
หักไม้น้อยหลายครับ
เฮ็ดจั่งใดน้อ มื้ออื่นจะมาจอบได้บาด
มาได้อยู่ มาร้านสังเกตเบิ่งแล้ว
บ่
มีสัญลักษณ์แล้ว เฮ้ย ที่เขาตากล่องไหม
เขาตาตากล่องบ่ ว่าก็บ่เป็น <laughs> บ่าวลาน บ่าวลานเอ้ย บ่าวลาน
มันหันคือว่าเป็นจังซี่นะ
อยู่ไส
มันหันเนี่ย
อยู่ไส
ตาหนุ่ม
เป็นหยัง
อารมณ์คือจังบ่ดีบัดนี้อะหั่น
ก็บ่ได้เป็นหยังนี่ล่ะ <laughs> เสียมใส่เหรอเนี่ยล่ะ เห็ดปวกไฟ เห็ดปวกไฟ
เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง
เอ้ย มาพี่ พี่
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอาเลยเปลี่ยน
เอาเลยมาเอาพี่เด้อมาพี่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ดินไปแต่ขายาวเนาะ
ไม่ยากดิโคนนะพี่
ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว
ในเวลาเพิ่นนะ
มันเบิด ถอดเสียมมาเลยได้แทงลงไปเลย
เนี่ยก็เวอร์เวอร์เวอร์โอ้ย
อย่าดึงดามเลยนำมาสั่นเลย ไปบ่ดอก
เอา เอาซะ
ปวกดอกเดียวบ่นี่ โอ้ยบ่แม่นนี่ ครับพี่พน้องยังเมื่อจากป่าแล้วครับ ฝนก็ตกค่ำคือเก่าครับมื้อนี้ ฝนตกแล้วแดดออกครับ แล้วตอนนี้ยังลงเม็ดปกแป๊กปกแป๊กอยู่ครับ ฝนตกฟางแกงเลย ครับมื้อนี้เราก็มานที่เก่าครับ มานเห็ดปวก ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดเที่ยวได้หามานมื้อนี้ครับ เสียงรถพากันออกเมื่อเลยครับ ครับนี่ยอดเห็ดเที่ยวได้หามานมื้อนี้ครับ
หมานที่เก่าเนาะบ่าวเนาะ
โอ้มื้อนี้เราก็มานเห็ดปวกคือเก่าครับมื้อนี้
แม่นก็เห็ดปวกมื้อนี้เฮาส่วนใหญ่เฮาสิเป็นจูมเนาะ
แม่นครับ
จูมหลายกว่าบานเลยจ้ะบานนี่แทบสิบ่มีเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกแดงปวกไฟปวกฟานเฮาก็ได้แน่อยู่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าหลักๆเฮาสิเป็นเห็ดปวกหลังดำหรือว่าเห็ดปวกใหญ่เนาะ
แม่น
เป็นจุ่มๆอยู่จ้ะดอกบานนี่เล็กน้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ก็มีเห็ดเผิ่งแต่น้ำแน่2-3ดอกเนาะ
ครับแต่ว่าก็บ่เต็มตาปานใดครับ
แม่นก็คือว่าเต็มมาบ่าวเหลือนิดเดียวเพราะว่า
แม่นครับ
มื้อนี้พี่น้องเฮาก็มาหลายเนาะ
หลายครับแต่ว่าพี่น้องเฮาได้แน่ทุกคนเนาะ
แม่นจ้ะมาทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบ้านสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะจะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า
ไปครับกลับบ้านครับ